ชยาชนเหรอ
ชยาชนนามสกุลอะไรคะ
ชยาชนนาเมืองรักค่ะ
ชยาชนนาเมืองรักมีปัญหาการงานการเงินติดขัดสุขภาพป่วยบ่อยมีแท้งเด็ก2 คนใช่ไหมคะป่วยเป็นโรคอะไรคะคุณแม่
ป่วยเป็นโรคอะไร
มันตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาด้วยนะคะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาไมโครโฟนไมโครโฟน
ตั้งแต่ฉีดวัคซีนเป็นยังไง
ไอ้ฉีดวัคซีนก็หายใจไม่ทั่วท้องมันเหมือนไม่เข้าปอดค่ะ
หายใจไม่ทั่วท้องค่ะ
ฉีดวัคซีนมากี่เข็ม
สองเจ้าค่ะ
2 เข็ม ท่านเทวดาเขามีทำแท้งอีก2 คนด้วยทำแท้งยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ยอย่าหวังเลยจะไปไหนหนา ยังอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแหละเอ๋ย
อยู่ด้วยกันก็ทำให้ป่วยบ่อย การเงินก็ติดขัดการงานก็ย่ำแย่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาไงจ่ายเปล่า
จ่ายไหมคะ
พร้อมเจ้าค่ะ
ของ
พร้อมจะจ่ายให้เด็กทำแท้ง2 คนเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
สองคนน่ะท่านหนาเป็นหญิงกับชายนั่นแหละ
หนึ่งหญิงหนึ่งชาย
หนึ่งหญิงหนึ่งชาย
30 วันแหละท่านเอ๋ย
30 วันค่ะ
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อม
จ่ายค่ะ
วันที่18มีนาพร้อมมาจ่ายเจ้าค่ะ
18 มีนาเดี๋ยวจะมาทำให้เลยค่ะ
18 มีนาเริ่มงาน
ครับหลวงตา
ลูกแม่
ชื่ออะไรจ๊ะผู้ชายหรือเปล่า
ครับหลวงตาครับ
ว่าไป
ชื่อพงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์ค่ะ
พงศักดิ์กับอะไร
ก็อีกคนค่ะ
อธิดาครับ
ธิดาค่ะ ธิดาค่ะพงศักดิ์กับธิดา
ธิดา 2 คน
ครับ
ทำให้ป่วยบ่อยหรือเปล่า
ทำครับ
ทำการงานการเงิน
ครับ
ครบหมด
ครับครับ
โอเค ก็ขอ
โอ้โหมากผมว่าอย่าโกหกเดี๋ยวเราเป็นบาปกรรม
อย่าไปโกหกเลยพูดความจริง
ครับยอมรับความจริงหมดแล้วครับ
เขาพร้อมที่จะให้เราไปเกิดแล้วที่
ไปครับ
ดีมากกินอะไรบอกไป
กินครับหลวงตา
ว่าไป
หลวงตาหนูอยากกินอะไรน่ะ
อะไรคะ
อะไร
มันจีบังอะไรที่กันเช่นนะใช่
ฮาจิบังราเมงค่ะ ฮาจิบังราเมง
อยากกินอยากกินอยากกินเส้นใหญ่ๆรุ่น
อิจิบัง
อยาก
ฮาจิบัง
อาหารเกาหลีอาหารเกาหลี
อาหารญี่ปุ่นฮาจิบังราเมงอะค่ะแม่
อ๋อเกาหลีญี่ปุ่น
เป็นไรวะ
เป็นราเมงอะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยว
ไอ้พวกไอ้ก๋วยเตี๋ยวนูดเดิลเหรอ
น้ำโชยุค่ะ
ได้ อยากกินอยากกินอยากกินไอ KFC ด้วยครับ
ไก่ KFC ค่ะ
พอแล้วหลวงตาแค่นี้แหละ
ฮาจิบังกับ KFC
น้ำหนม เจเว่น
เซเว่นได้ไหมคะ
เสื้อผ้า
ได้ครับ
ว่าไป
ผ้าเลย
เสื้อผ้าเหรอครับเอาชุดเด็กที่เสริมในร้านนั่นแหละ
เอาเด็กชุดเด็กเสิร์ฟในร้านฮาจิบัง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เด็กเสิร์ฟ
ทั้งหญิงทั้งชายเลย
อยากไป เป็นพนักงาน
ทั้งหญิง พนักงานฮาจิบังค่ะ
ร้าน
ทีนี้จะไปหากินเองเลยไม่ลองร้านหรอ
เหรอ
แล้วเก็บตังค์แล้วก็ซื้อกินเองเลย
มีชื่อเสียงเหรอมีชื่อเสียงเหรอ
ใช่ค่ะหลวงพ่ออร่อยค่ะ
เหรอ
ว่างๆหลวงตาก็ไปทานได้นะ
อิจิบังเหรอ
ฮาจิบังค่ะ
ฮาจิบัง
ค่ะฮาจิบัง
ไม่ใช่มันจะนุ่มมันไม่เหมือนมาม่าไทยหรอกนะ
เหรอ
ที่มันนุ่มฟูแล้วมันก็จะมีลูกชิ้นหรืออะไรไม่รู้อยู่ในนั้นมันอร่อย
อ๋อเหรอไม่ได้จำไม่ทัน
เขาเรียกราเมง
มาบวชก่อนเว้ยมันเลยไม่ได้ไปชิม ถ้าบวชช้าหน่อยอาจจะได้ไปชิมตามนี้
ครับ
อ้าว เสื้อผ้าอะไรดี
ได้แล้วค่ะชุดพนักงานฮัจิบังค่ะ
ปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
เอาอะไร
ปล่อยปลาครับหลวงตา
ปล่อยปลา
ปลาอะไรบอกไป
ปลาหมอ10 ตัวปลาไหล10 ตัวพอแล้วครับ
หมอ 10ไหล 10 ค่ะ
โอเค
ครับ
หมอ10หลายสิบ สังฆทาน1ชุด
สองชุดค่ะให้
2ชุด
ให้2 ชุดค่ะ
จ่ายพร้อม
เตรียมให้แล้วค่ะ
แม่เตรียมไว้ให้
เตรียมไว้อย่างดี18 มีนาเจอกันบ๊ายบาย
ครับหลวงตาแต่เดี๋ยวก่อนครับ
อยากกิน
ขอตุ๊กตาด้วยครับ
สาธุ
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตาหมีที่เป็นพวงกุญแจด้วยครับ
ตุ๊กตาหมีที่เป็นพวงกุญแจค่ะ
รู้ใช่ป่ะ รู้จัดไปตามนี้
คนละพวงนะหลวงตา
คนละพวง
เอาแค่นี้แหละครับเอาไปรอไว้ใส่กุญแจรถ เก็บตังค์ซื้อรถก่อนนะ
อยากได้รถไหมลูก
อยากได้
เอาละให้
แม่ให้แม่ให้
เอามอเตอร์ไซค์คนละคัน
ไปจัดตาม
ของเล่น
ไม่เอารถใหญ่หรอกมันไม่เข้า
นี้
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์ดีกว่านะหลวงตา
อยากกินอะไรบอกเพิ่มได้นะ
พร้อมเปล่าล่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมโอเคได้บ๊ายบายโชคดี
อยากกินอะไรอีกเพิ่มได้นะคะ
ครับ
จะได้ไปเกิดแล้ว
ครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับหลวงตาอย่าลืมแม่ไปนะหลวงตานะ
สาธุค่ะ ฮัจิบัง
เดี๋ยวจะเลี้ยง
แม่อยากทำอะไรเพิ่มให้น้องได้เลยค่ะ
ฮาจิบัง
ครับเดี๋ยวจะเลี้ยงหลวงตาเลยนะ
เดี๋ยวไปโฆษณา สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
คุณวารุณีค่ะ